ผมรู้สึกว่าจะออกแค่2รอบเพราะมันเป็นเลขที่ มันเป็นเลขแบ้เลขแบ้ก็คือเลขแพะ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้แคปนำตัด แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขสูตรแล้วนะ ขอบคุณกับคนดู596คนดู อ่ะแคปไว้พิจารณาได้อันนี้เป็นนามสัตว์นะแล้วผมบอกเลยนะแม่อันนี้จะเป็นนามสัตว์ที่ออกจากประเทศลาวจริงๆประเทศลาวจะมีเลขนามสัตว์ แต่ประเทศลาวจะมีแค่ออกบน ก็คือว่าเหมือนรอบที่แล้วลาวพัฒนาออก75นามสัตว์เลขแบ้หรือนามสัตว์เลขแพะจะมี75กับ35แล้วจะซื้อแบบไม่ต้องกลับประเทศลาวจะไม่มีเลขล่างแต่ของไทยนี่จะมีบนล่างนะครับ ของไทยนี่จะมีบนล่างเนี่ยเห็นไหมรอบที่แล้ว นี่คือเป็นเลขที่ซื้อไม่ต้องกลับแต่คนไทยน่ะเราต้องซื้อกลับอยู่แล้วเราต้องปีนถ้าคนไทยเขาว่าปีน ปีนบอปีนบอ ถ้าบอปีนก็ตับแตกอันนี้จะเป็นนามสัตว์ครับ เดี๋ยวจะเปิดสูตรให้ดูทีนี้ <coughs> เรามารุ่นนอยกันก่อนมันออกอย่าง บอ ขอบน8อีกเด้อ <laughs> ฟังแล้วครับเมื่อคืนนี้ดาวโจรพวกเขาขอโทษขออภัยเด้อมีเข้ามีหลุดส่วนอันนี้สูตรนะครับรอบที่แล้วก็จับมาผิดเพราะว่า ไม่ได้คิดว่า5มันจะมาครับคิดว่า6จะมาแล้วเขาก็สับขาหลอกเก่งมากเลยนะครับสำหรับนางลาวเนี่ย <laughs> คนเขาเอิ้นยังไงวะคน ออกคือขี่นี่ไหมหาเจ็ดหาไหมคือบอกตองหาโลดแล้วมือนี่นะ <laughs> ผมก็พูดว่าออกเด็ดออกอย่างแต่ว่ามือนี่นะเดี๋ยวเตรียมเรือไว้ก่อน สิเอาเรืออันเรือดำน้ำนะเดี๋ยวสิมุด เพราะว่ากองสลากเราน้อยๆนึงบ่แม่นใหญ่นี่ มุด <laughs> ดัน ไปออกเดี๋ยวผมสิไปหมุนนี่เอง หวย ลาวออกย้อนหลัง ขำๆด้วยแม่อย่าคิดหลาย เดี๋ยวผมเสียเบิ้งว่าเลขอันนั่นนะมันออกจากรอบแล้ว เลขแบ้เลขแบ้ เลขแบ้ครับแบ้คืออย่างแบ้คือแพะ ขอบสวัสดีกับคน628คนดูนะ มันยังหมุนติ้วๆอยู่เลยบนนี้มันสิออกอย่าง ล่างมันออก89แล้ว อ่ะเลขแบ้ครับ มันสิออกรอบมันสิออกเมื่อวันพุธที่แล้วก็คือวันที่20เดือน11แล้วก็มัน ไม่มีเลยเบิ้งโลดทิกทิกทิกผมบอกเลยทิก ไปเอาเรือดำน้ำมาทั้งเลยนะดูนะ เห็นไหมครับดู75ลาวเขาจะมีแค่บน ไล่ดู75มีไหม75บนมันไม่มี7มันจะไม่มี75บนแต่57แต่มันจะออก57ล่างสังเกตดูนะครับ เนี่ย เพราะว่าเขานี่เห็นไหมถ้า75มันก็จะออกล่างแต่มันไม่เกี่ยวกับที่ของประเทศลาวเพราะลาวมันจะมีแค่บนอันนี้มันจะออกเลขควายเห็นไหมมัน75อยู่ล่างแต่รอบนี้มัน75อยู่บนเอามาไล่ดูไม่เชื่อเห็นไหมมันไม่มีครับ เมื่อก่อนอ่ะมันจะออกเลขซ้ำๆเลขแมงกะบงแมงกะเบื้อแมง มันจะออกเลขเดิมๆแต่ตอนนี้ <coughs> มันจับยาก เพราะว่ามันจะออกเลขที่คนไม่ซื้อผมบอกเลยดูมี75ไหมเรามาดู75กันก่อน เพราะ75มันเป็นเลขแบ้มันเป็นเลขแพะแม่แม่พี่ๆก็ไม่คุ้นหรอกครับเพราะมันไม่ออกเนี่ยมันออกล่าสุดไปเมื่อวันที่7เห็นไหมกี่เดือนแล้ว กี่เดือนแล้วแม่เดือนนี้เดือน11 4 เดือนแล้วครับเนี่ยมันออกวันที่29เดือน7เลขแบ้ บนออกอะไร81มี เห็นไหมผมบอกแล้ว8มาบนมาล่างวันนี้ฟัน8ดีใจกับสายรูด8แล้วก็89ด้วยตบมือ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยม <laughs> อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะฝากเพิ่มเพื่อนด้วยเอามาดูสูตรกัน อันนี้คือสูตรครับ เห็นไหมรอบที่แล้วที่ผมวิเคราะห์ให้156ก็มา5บน5ล่างสูตรนี้จะหลุดแค่1รอบ แล้วก็วันรอบนี้ครับ257ตัวไหนจะมาอ่ะ ผมเข้าลาวแล้วนะอันนี้เป็นสูตรนะ แล้ววันนี้ลาวพัฒนาเขียนให้มันตัวบอกใหญ่ตัวบอกโคโลตัวบอกใหญ่ วันนี้ลาวพัฒนาสูตรจะมี2มี5แล้วก็มี7ถ้าสูตรเดินครับถึงยังไงถ้าสูตรเดินถ้าเขาล็อก มันต้องมาตามสูตรแต่วันนี้ ขอเลือกเด่น2กับเด่น5ครับ เพราะว่า5มันออกบนล่างรอบที่แล้ววันนี้5จะมาไหมเพราะว่ามันเป็นเลขกำลังวันของวันที่5ไปเลขกำลังวัน ของวันศุกร์พูดผิดนะครับแล้ววันนี้ถามว่าชอบตัวไหนวันนี้ก็ต้องชอบ2ครับ ชอบ2ตัวไหนแม่แม่พิมพ์ขึ้นมา พี่ๆแม่แม่ครับแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ วันนี้ลาวพัฒนาขอฟันที่2เดี๋ยวผมจะพูดไทยให้แล้วพิมพ์มาแม่แม่2อะไร20 21 22 23 24 25 26 27 28 29สูตรนี้เดินดีนะครับ รอบที่แล้วเข้า5ครับวันนี้ ขอเลือก2แล้วก็เลือก5ครับ25 27 57วันนี้ขอเลือก2วันนี้2 5แล้วก็7แล้วก็ชุดเต็ม วันนี้ แบบนั้นมันเยอะเกินแต่วันนี้ชุดเต็ม <coughs> ติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัยด้วยเมื่อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือรอบที่แล้วมันเยอะไปแต่ว่าวันนี้ชุดเต็มจะมี2 4 6 6 1 6 2 18ตัวแต่อย่าเพิ่งโอ้โหไม่เอกมันหลายบอหลายเพราะว่าอันนี้คือชุดเต็มแล้วผมคัดมาให้แม่แค่8ตัว เผื่อใครชอบเพราะวันนี้ผมบอกชอบ2บางทีอาจจะไม่มี2ที่ผมเจาะอาจจะมีไม่มี5ที่ผมเจาะอาจจะเพราะวันนี้มันมี7อาจจะไม่มี7ที่ผมเจาะ ก็ให้ดูเป็นทริค ชุดเต็มจะมี18หางแต่ผมตัดมาให้แค่8ตัว เอาแคปชุดเต็มไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เด่น2ผมคัดมาก็ตามนี้เลยมันเยอะอ่านเอาเองนะครับ21 23 25 24 28 29 5 5 58 59 51 52 53แล้วก็54 78 79 71 73 75 72 7แต่ผมจะคัดออกมาให้เหลือ8ตัวอันนี้แคปไว้ก่อน แล้วให้แม่ๆพี่ๆไปพิจารณาเอาเพราะว่าบางทีวันเนี้ยผมให้ไปใช่ไหมครับ อาจจะไม่ ตรงกับใจแม่แต่อันนี้มันคือชุดเต็มแล้วพอผมตัดนะมันจะเหลือแค่8ตัว ได้อะผมปล่อยแล้วผมสิปล่อยแล้ว <coughs> จะ วันนี้ยินดีกับสายนอยด้วยนะเข้าไปแล้ววันนี้ชุดตัดนะครับฟัน2อย่าลืมคู่เด่น25วันนี้เลขสูตร257นะครับ แล้วผมบอกแม่ๆเลยเด้อลืมบอกมื้อนี้นะผมมักหนึ่งแต่สูตรมันบ่มีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะเน้นตัวที่ผมเจาะหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้ผมมักหนึ่งผมว่าหนึ่งน่าจะมาวันนี้ผมแต่ว่าเลขสูตรผมไม่มีหนึ่งผมก็เลยจับมาคู่กับหนึ่งเลย ก็คือได้12 15แล้วก็17แล้วก็มงคลมากเมื่อเช้าอย่าลืม เอามงคลมากให้นำ มันอยู่ในชุดหมดแล้วครับผมให้ไปหมดแล้วไม่ต้องเอาดอก <coughs> เอา วันนี้ชอบหนึ่งนะ แต่จับคู่กันวันนี้อัด51ไปครับ2กับ5ครับวันนี้ฟัน2 2 1 2 3 5 3แล้วก็54ครับ เลขรองวันนี้จะเป็นนะครับ257แล้วก็523วันนี้แม่แม่อัดไปเลย251นะครับอย่าลืมเล่นด้วยนะ25วันนี้ชอบ27กับ51แล้วก็ระวังครับวันนี้จะเป็นเลข17กับ24 อย่างที่ผมบอกวันนี้ชอบหนึ่งถ้าชอบหนึ่งชื่นชอบหนึ่งเหมือนผมก็มี21ครับ แล้วก็มี51ครับแล้วก็มี17ครับเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างชอบหนึ่ง น่าจะออกแล้วก็อันนี้จะเป็นเลขชุดเต็มนะครับก็คือผมตัดออกมาให้แล้วถ้าแม่ๆชอบนอกเหนือจากนี้ก็ไปพิจารณาเอาเอง แต่ถ้ามันมาชุดนี้ผมก็ถือว่ามันไม่เข้านะเพราะว่ามันเยอะเกิน